ครับเพื่อนๆวันนี้ มาตกปลากดหมายเดิมครับผม หมายเดิมครับหมายเมื่อวาน EP 8ครับผมใน EP 9ครับ เมื่อคืนมีคนมาครับผม นี่ถุงเลือดใหม่ๆเลยขวด มาซ้ำหมายเดิม ซ้ำหมายเก่าเราและหมายเก่าคนอื่นด้วยครับผมเพื่อน วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งหน่อยนึงแต่ก็มีฝนลงเม็ดมาเป็นสักระยะครับผมเพื่อน มาลุ้นกันจะได้ไหมวันนี้ ทำเลเตรียมมาไก่โครงไก่เมื่อวานครับผม โครงไก่แล้วก็เลือด แค่นี้แหละครับผมอุปกรณ์ตก เลือดมีอยู่แค่นี้ครับผมขวดกว่าๆก็เหยื่อเหมือนเดิมครับ เหยื่อ โอเคครับผม ลุ้นกันวันนี้จะหมานไหม แล้วไซส์งามๆครับผม EP 9ครับผม ไซส์งาม ตามท้องเรื่องครับผม ไซส์นี้ถือว่าสวยเลยครับ ปลาแถบนี้ ไซส์ใหญ่จะหายากหน่อย สวยครับเพื่อนๆแจ่มๆเลยครับเก็บ ถือว่าสวยถือว่าสวย EP 9ครับผมวันนี้ แล้ว โอ้โหไม้ต่อไม้ไซส์สวยๆหลุดพอดีเพื่อน ดีนะขึ้นมาทันหลุดพอดีครับผม ไซส์งาม ไซส์งาม มาเรื่อยๆครับผมเก็บ ไซส์ใหญ่มาแล้วเพื่อน ไซส์ใหญ่ สวย แหลมเลยเพื่อน มาอีกแล้ว วัดมันเลยครับผมวันนี้มีไซส์ วันนี้มีไซส์ แหลม วันนี้มีไซส์ เก็บครับเพื่อนๆสวยๆ บอกแล้ววันนี้มีไซส์ต้องมาซ้ำ ต้องมาซ้ำครับผมวันนี้มีไซส์ ปลาใหญ่จะขึ้นทีหลังปลาเล็กครับผม ไปต่อ ลุ้นยาวๆครับผมเพื่อน โอ้ยสวย อีกแล้วครับผม ดึงไม้ต่อไม้เลยครับผม จำๆ โอ้ สวยงามสายนี้ ระวังเงี่ยงครับผมระวังเงี่ยง สวยงาม ไปต่อครับเพื่อน
ลมแรงมากเพื่อนๆลมมาแต่ละที ปลาเงียบครับผมช่วงนี้ เงียบนานเลยนานๆทีตัวหนึ่งนานๆทีตัวครับเพื่อน เทเลือดเทอะไรอ่อยไป นั่งโอ้โหดูลม มาแต่ละที
เริ่มมีอาการครับผม อาการมันดึง แต่ไม่ดึงคาบแล้วคายครับผม โอ้ยไซส์สวยอยู่ โอ้ย เข้าห่างแต่ไซส์อย่างนี้ก็โอเคครับเพื่อนๆ เข้าห่างแต่ไซส์อย่างนี้ก็โอเค มาเรื่อยๆ เมื่อวานกลับไปชั่งครับผมเมื่อวานได้ เกือบ3 โลครับผม2 โลกว่าๆ2 โลปลายๆครับ เมื่อวาน แต่ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ วันนี้มาลุ้นกันครับเพื่อนๆ เอ้ย ไซส์เล็กเข้าอีกแล้ว แต่ก็ยังดีกว่าไม่เข้าครับผม เสียงกาก็กล้ากล้ากล้าดีเหลือเกิน ร้องทั้งวัน กาบอกหวย999ว่างั้น จะออก มาอีกแล้วเพื่อนโอ้ไซส์สวย สวยสวยสวยได้อยู่ ปลาเริ่มเข้าห่างครับเพื่อนๆตั้งแต่ได้3 ตัวเรียงกันเข้าห่างเลยครับ แสดงว่าเขาเล่นหนักเมื่อคืน น่าจะมากันหลายคนครับ พอดีเห็นถุงถึงเต็มเลยผมเก็บถุงไว้ เยอะ โอเคครับผม
เพื่อนๆนะผู้ชมทุกท่านครับผมช่วงนี้ปลาเหงาเลยครับ นั่งมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่มีปลาตอดสักตัว รอไปครับผมเพราะว่าปลามันขึ้นมาเรื่อยๆตามน้ำครับผม ยิ่งน้ำไหลปลาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆคลองไม่มีสุดครับผมก็จะขึ้นตามน้ำมาอยู่ที่ว่าวันไหนเขาขึ้นมาเยอะขึ้นมาน้อย มีตอดปลาเล็กครับผมเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันไปครับผม มีไซส์เพื่อน มีไซส์ครับผม มาแล้วเริ่มมาอีกแล้ว สวยๆครับเพื่อนๆแหลมๆเลยครับผม
อีกแล้วครับมาอีกแล้ว ไซส์สวย มาอีกแล้วครับเพื่อนๆแหลมๆเลยครับผมไซส์นี้ มันต้องมีสิว่า ปลามันมากับน้ำไม่มีหมด คลองยาวเป็นพันกิโล ต้องมาเรื่อยๆแหละ
ครับผม ปลาเงียบนั่งเหม่อเลย นั่งเหงาเลยครับผมช่วงนี้ บางคนถามว่าพันเหยื่อยังไง จะได้ไม่ต้องไปเล่นให้มันแบบติดมือกินติดมือติดมือมันต้องมีติดครับผมเพราะเวลาเราจับเบ็ดจับอะไรออกแต่ว่ามันไม่ได้ติดเยอะมันล้างออกครับผม ล้างก็ไม่มีละ เดี๋ยวพันเหยื่อให้ดูครับเพื่อนๆช่วงนี้ช่วงปลากำลังเงียบพอดีเลย
อาจเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ คือเอาเบ็ด แล้วก็ไม้นะครับผม ไม้ทำเป็นแง่ง แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ครับผม ดึงสายให้ตึงครับ ไม่ต้องแทงเข้าไปนะครับผมแทงเข้าขอบอาหารเนี่ย แล้วก็หมุนตามขอบอาหารไปเรื่อยๆ หมุนไป เนี่ยครับผมอย่าให้สายหย่อน เนี่ยครับพอหมุนได้ประมาณได้ที่ละ เราก็แต่งขอบนิดนึง แล้วก็คลาย แล้วก็เราก็ลูดเลยครับผมค่อยๆลูดทีละฝั่งทีละฝั่ง นี่ครับผม แค่นี้เอง นี่ครับ ใส่เหยื่อแล้วแต่ขนาดเบ็ดครับผม เห็นไหมครับเพื่อน โอเคครับผม
ครับเพื่อนๆ คงต้องกลับแล้วล่ะครับผม นี่ก็11 โมงละ จะเที่ยงละ ฟ้าก็เริ่มมืดมาเหมือนเดิมครับผม ก็จะให้แดดดีๆสัก 4-5 วันจะได้ออกหาผึ้งซะหน่อย ฝั่งนี้มีแดดอยู่ แต่เริ่มมืดมาทาง ดงเหมือนเดิมครับผม ฝั่งดง ฝั่งโน้นฝนตกดีครับ ฝั่งดง สรุปปลาก่อนครับผมใกล้จะได้กลับแล้วแหละ ปลาไม่เข้าครับผมเมื่อคืนเขาเล่นหนักไป นู่นครับถุงเลือดขวดเลือด มีของกล้วยๆมาด้วย เขาเล่นกันเมื่อคืน โอ้น่าจะได้อยู่โลกว่าๆอยู่ครับเพื่อนๆใสสวยอยู่ งามอยู่เหลือเขา นี่นั่งเป็นชั่วโมงแล้วปลาไม่เข้าเลยไม่ตอดไม่อะไรเลยครับผมเงียบไปเลยชั่วโมงกว่าแล้วนี่ ไปครับเพื่อนเดี๋ยวเตรียมของเก็บของเก็บอะไรกลับกันครับผม วันนี้เป็นเหนื่อยๆด้วย เพลียๆ เดี๋ยวขากลับไปดูหมายทางกลับอีกที่หนึ่งตรงโน้น ขากลับเดี๋ยวลองหย่อนดูสัก หน่อยเผื่อมีปลาลงเหลืออยู่ โอเคครับผม ไปครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณน้าๆทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ว่างจากหาผึ้งก็ตกปลาครับผมเพราะว่าผึ้งช่วงนี้ออกหาไม่ได้ ฝนตกพายุเข้าหลายวันแล้วครับ ไปครับผมเก็บของกัน เจอกันใหม่ครับผมเมื่อมีโอกาส